เอาเอาต่อ
เอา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 ให้เขาทำกันเองเอาให้เขาทำกันเองอย่าไปยุ่งกับเขา
งานของเขางานของเขา
เธอคิดดูสิ นี่ปีแรกฟินขนาดนี้ถ้าปีที่สองจะฟินขนาดไหนเนี่ย
ถ้าเป็นฉันฉันกินเทียนเลยอ่ะ
อันไหนก่อน
อันนี้ก่อนก็ได้อ่ะ
มันจะไม่มันต้องเป็นอย่างนี้ถ้าเป็นอย่างนี้มันก็แยกสิ
อืม เพจอะมีบ้างไหมถ่ายยัง
ใครตะคลิปอ่ะ
หมุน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 
คือเขากำลังเขากำลังเลงกันอยู่ว่าทำยังไงไม่ให้ชื่อเขาแยกจากกัน
ก็ปาดแล้วมากินเอง
อ๋อ
อร่อยอ่ะ
ให้หมด
เออเธอก็เหลือแค่ชื่ออะกินกันเอง กินกันเองกินกันเองไง
กินกันเอง
กิน
กินเค้กชื่อตัวเอง
เอ อ เออ
อืมอืม
ฉันก็ไม่ได้คิดอะไรเลยอะนะ
หลังหอมแก้มเลย
เธอมโนไปหลังหอมแก้มยัง
แล้วเราจะไอ้นี่ยังไงไม่ให้มันแยกกัน
ทำยังไง
ไม่ไม่เธอก็กิน A กับ B ไปเลย
เออเธอกินเองเลย
เออ อ่ะ B เธอก็กินไป
อ่ะอยู่ด้วยกันไปเลย
เอ้ย B ทับ A ด้วยตัวหนังสือมันทับกันเฉยๆ
เผื่อบางคนไม่เห็นพี่พูดเฉยๆ ไม่ได้คิดอะไร
เออ ว่าตัว B มันทับตัว A อยู่นะ
อืม
เออ
มันทันเลย
เวลาหันอ่านหันนะค่อยๆพอพี่บิ๊กอ่านเหมือนจับหมูอะบึกบึกต่ำแสดงความหนักแน่น
เออความเป็นผู้น
อ่าความเป็นผู้นำนิดนึง มีย้ำด้วย มีย้ำให้เนื้อเค้กมันเละออกมา
กรีดกรีดโมเดลไงกรีดโมเดล
ชำนาญชำนาญกินกระดาษ
มันกรีดโม
A B ก็ให้เขากินกันสองคนแล้วนะ
อันนี้เขาตัดอีกอันหนึง
เอามาครับ
อ่า
หรือจะกินอันนี้ไปก่อนเอายังไง
เรามีจานไหม
มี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 พร้อมมีพร้อมค่ะสั่ง
เรามีจาน
ำแกเอาเอบีวางเหมือนกันแล้วแกก็ผ่าเอบีลงผู้ชายได้แค่ผ่าเดียวนะ
แพร คนเดียวคนเดียว
นี่อุตส่าห์ย้ายไหม
อย่าเวียงอย่าเวียงหนูอย่าเวียงอ่ะ
เป็นราย
อืมอร่อยจังเลย
อ่ะอ่ะอ่ะโอ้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 
อ่ะอันนี้อันนี้พิธีกรทำทุกอย่างจ้ะแจกจานด้วย เป็นพิธีกรด้วย
พิธีกรทำทุกอย่าง
จ้าจ้ะ
มันเยอะอ่ะแล้วอ่ะ
อ่ะจ้ะ
ซีดี
อ่ะงัดจ้ะ
เอ้ยไม่ใช่พี่
เอามือประคองได้ไม่เป็นไร เรากินกันได้ เรากินกันเอง
ไหนอ่ะ
อ่ะเออเทเลยอ่ะ
อ่ะเทได้ไหม
อ่ะพี่บิ๊ก
เปล่าซะหน่อย
พี่บิ๊กแจกจ่ายอ่ะเสิร์ฟจ้ะพี่บิ๊กเสิร์ฟจ้ะ
อ่ะแบ่งเลย
แจกไปก่อนครับ
มีมีมี
มีมีมีเดี๋ยวช้อนตามเอาเค้กไปก่อน
อยู่ไหนวะ
ไปเลยอ่ะพี่
เอาเค้กไปก่อนเดี๋ยวช้อนตาม
อ๋อ
ว่าเขากินเลย
วิเละอ่ะ
อ่ะ
ปากช้อนไว้ก่อน ตายแล้ว
ไม่เป็นไร
อ่ะ เอามาให้หมด
อืม
อันนี้ขอโทษนะ
ขอโทษเป็นอย่างยิ่งเลยแหละ
มา เอามานี่เดี๋ยวไว้ตรงนี้เถอะ
ถ้ากินถ้ากินแปลว่ารักกันจริงนะ
เอาไว้ตรงนี้เถอะอ่ะ อันอื่นให้คนอื่นไป
อ่ะอันนี้เป็นรูปเป็นร่างได้
เค้กหนามาก แค่ประกาศแล้วกันก็
อืมอืม
อันนี้ของใครอันนี้ของ
อืม อืม อืม
โอ้โหเค้ก
เค้กมันหลาย layer มากอะ
ไม่ค่อยจะเลอะเท่าไหร่
ช้อน
เอาไป
ต้องปาด
ตักอะช้อนตัก
เอางี้ปุ๊บแล้วก็เอาช้อนมาร่วมจากกันเลย
เออช้อนร่วมตัก
พี่ว่าเอาช้อนร่วมตักกันเลยดีกว่าไหม
ช้อนร่วมสาบาน
เออ มาอ่ะหนูแจกลูกอาแจก
มันไหล
แล้วแล้วอันนี้จะไหวไหมลูกอะ
แล้วไม่หรอกประมาณนั้นแหละนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราก็
หนูพี่พี่ว่าเอาอันใหม่ดีกว่าเอาอันใหม่ดีกว่า
อันอันนี้เดี๋ยวพี่มาจบกันเอง
อ่าเดี๋ยว
เหลือเหลือ
ใช่
อันนี้มั่งอันนี้มั่งดีกว่า
ไปไปไปอันนู้นไหมอันนู้นน่าจะง่ายกว่า เออ
เอางั้นเช็ดอันนี้ก่อน
อันนั้นเช็ดอันนี้ก่อน
ตัดอ่าน
ไม่ใช่ละเอาให้
อืม
อ่าอ่า
ได้อยู่แหละนิดหน่อย
มันไปตัดก่อน
อ่ะตัดกัน
อ่ะ รีถ่ายรูป
ให้มัน
นี่แหละ
หยุดไหม
คนละฝั่ง.